Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys. We rowdy. Shout, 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 shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
โอเค ก็สวัสดีด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่รายการอัพ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ RPGGamer ครับผมวันนี้เออจะเอออ่าไม่รู้เคเคเค อ่า โอเคเรามาอยู่เกม เกมอะไรวะ ไม่รู้กดแม่งรัวๆอ่าแล้วเสียงมันไปไหนวะเนี่ย ฮัลโหล เฮ้ย เยอะเยอะเจอเจอเจอ เรามาอยู่กับเกมอะไรไม่รู้ครับผม อ่ามามาเลย เอาดาบาดา นะรู้สึกว่าจะเป็นเกมแนว ต่อสู้ พี วี พี ผจญภัย Adventure เราไม่ฟังพูดครับเรากดรัวๆครับ
なんか、じゅうねんまえのお兄さんが来て。
รู้สึกเสียงมันจะแตกๆว่ะ
でも、昨日もらったボンゴレボックスは。
แป๊บนึงนะครับคุณผู้ชม ขอ setting อะไรเรียบร้อยก่อน เออ ให้มันได้อย่างนี้ แล้ว ให้มันได้อย่างนี้สิ test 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 โลโลโล
メロンリングの炎が弱くて
ทำไมเสียงมันแตกวะ
開口できなかったし。
ประมาณยี่สิบก็พอ แล้วตัวนี้คืออะไรวะ เอาสักห้าสิบแล้วปิดเสียงไว้ โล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  เป็นเสียงไมค์หรือเปล่าวะไม่แน่ใจ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเรากลับมาอีกครั้งโอเคเอามาต่อกัน เลย อะไรอ่ะ แล้วเสียงพูดหายรอบนี้กวนตีนกู โลโล แป๊บหนึ่งนะ ปิดไมค์นี่เลยดีกว่า เอเร็วเร็วเร็ว ค่อนข้างจะหน้าตาดีแล้วเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งโอเคครับ อ่ะ อะไรอ่ะ นายเป็นใครฮะนายเป็นใครกันน่ะ ฮะ สวัสดีครับรุ่นที่สิบ ฮะ เอ้ยหน้าตาเอออืม ไม่รู้มันพูดอะไรกันครับเรารีบผ่านไปยิ้มยิ้มแย้มแจ่มใส เมื่อไหร่จะได้ถึงคิวบูเนี่ย คุยกันนานจุง ฉากพื้นหลัง background อาจจะเป็นรูปการ์ตูนหรือรูปอะไรสักอย่างนะผมก็ไม่รู้ว่าแต่ผมจะใส่ไว้นั่นแหละเพื่อ ให้มันดู กว้างๆขึ้นหน่อยรุ่นที่สิบครับออมมือให้ผมด้วยนะ พูดเหมือนกูเล่นเป็นไอชิบหาย สู้เขารุ่นที่สิบ
わかった。
จัดไป
始めよう。
ฉันไม่ออมมือให้ได้หรอกนะไอ้เหี้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละผมพูดหมวด คิวบูแล้ว เป็นเกมของ Nintendo นะครับต่อเข้าคอมเอา โอ้อย่างมัน อะไรอ่ะ กูอ่านไม่ออกกูจะรู้ไหมเนี่ยว่ามึงจะให้กูสู้แบบไหน รุ่นที่สิบ อะไรนะ battle นะ battle แล้วถึงคิวบู
さあ、始めよう。
อ่อน
覚悟はいいですか？
อ่อนให้ด้วยนะ โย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 
攻撃弾。
โดดหลบโดดหลบไม่ทันเลย
行くぞ。行くぞ。
Operation X Burner เออไอสัตว์ ชิบหาย อืมต้องโดนอย่างนี้ต้องโดน อืมเจอแบบนี้
イクスパーナ。
X Burner โอ้โห ลูกกันไปเลยนะรุ่นที่สิบไม่ออมมือให้เลย <laughs> อาบดาบดาอาดาบดาฮันดาบาดา
これで終わりか。
ผ่านกันไป นะ นี่รุ่นที่สิบเก่งมากเลยคลาสแม่แต่ชมเขินนะเนี่ย รุ่นที่สิบครับสุดยอดเลยครับแม่รุ่นที่สิบปีสุดยอดเฮ้ยอะไรยังไม่ได้นายชนะกันเหรอ
ということはだ、極限に打倒白蘭の仲間だな。
อะไร อะไรนักหนาเนี่ยแอะแงะ อ๋ออ๋อหลับซะงั้น what the fuck ไม่เป็นไรหรอกเขาคงอ่อนล้าจากการต่อสู้ จุ๊บจุ๊บ อ่า
ハチキョヒットマンリボーンディーエス。
ทำไมหูฟังกูแตกวะแป๊บหนึ่งนะครับ chapter ที่สองละ เร็วมวก
そういえば、ベローネ基地で渡された極限に黄色い箱は一体何なのだ？
แป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมครับ ปิดไมค์ตัวนี้ไป ปิดเสียงของตัวนี้ไปนะครับ sound card นะ เร็ว test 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 disconnect ไว้ disconnect ไว้ disconnect ไว้ ตรงนี้กูโหลดการ์ดเสียงของ เอ็ม พี มาใช้ดีกว่า disconnect ไว้ โลโล disconnect ไว้มันลบทิ้งได้เปล่าพวกนี้ลบไม่ได้โอเค นะผมลบออกไปหมดแล้ว น่าจะโอแล้ว มาเรามาเริ่มเลย ฮะอะไรเนี่ยฉันทำไมต้องมาสู้กับนายด้วยเนี่ยเฮ้ยจะเฮ้ยโอ้ยอย่างนั้นฉันก็จะไม่ออมมือให้หรอกนะ เอาแต่เยอะ ฉันก็จะไม่ออมมือให้นายอ่ะเฮ้ยมาสู้กันเลยอย่างนั้น ถึงคราวนี้นะครับเราจะต้องทำอะไรสักอย่างซึ่งผมก็ไม่รู้มันเป็นการฝึก อันนี้หรือเปล่า โอ้ ใช้ไงวะ แม่งลืมเลยวะ ใช้ไงอ่ะ แบดบอย ทำไง อ่ะผ่านละ
おお、開口できた上に
โอ้ถึงคิวบูจริงๆแล้วสินะ
笹川良平
มา
水産絶対負けらんねえ。
อย่าออมมือนะไอ้หำน้อย เดี๋ยวนะขอเซ็ตเสียงก่อน ใช้วอลลุ่ม แล้ว เออ งี้เหรอ อะไรไอ้สัตว์ หมัดนี้หมัดนี้ว่าตีอ่ะหมัดนี้ก็ตีหมัดนี้ว่าตีอ่ะ โอ้ยแลกกันคนละที เย็บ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  อือหืออือหือ เย็บเย็บเย็บ นี่เย็บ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 โหดแล้วต้องเข้าใจความโหดของผม เออเออ เออเออติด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 โอ้โห เฮ้ยเย็บเย็บ อืม เย็บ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 มันระดับง่ายสุดยังไงวะทำไมมันกระจอกวะ เย็บเย็บ โอ้ย มันอยากลองกันเหรอ
極限アッパ
กดไม่ถูก
ー極限マキシマムキャノン
ใส่กดใส่กดใส่กดตีโดนโดน อือหืออือหือ มันรู้กันไปเลยนะใครเก่งใครกาก
極限勝利。
มันระดับง่ายสุดหรือไงวะทำไมมันกระจอกอย่างวะ ไม่ได้อารมณ์ของนักสู้เลย อะไรอ่ะ
なんと頼もしいやつだ。
อ่ะ พวกนายสองคนเก่งมากเลยนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคุณผู้ชมนะเราขอ
今、動いた。
ออกก่อนนะแป๊บเดียว
ストーリーモードだ。
そういえば
แล้ว ทำไมผมต้องมาเริ่มใหม่ด้วยเนี่ย What the fuck กดอะไรวะอ่ากด Q นะเพื่อให้กล่องเป็นไฟ เยี่ยม ผ่านแล้ว
おお、開口できた上に
ชัด chapter แรก chapter สองนะแป๊บเดียวเล่นเล่นเร็ว
笹川良平
มาเร็ว
水産絶対負けらんね
เร็ว มึงโดนแน่ นั่นเหรอเจอกันสักครู่นะพี่น้อยโอ้โหหมัดเดียวก็กระเด็นเลย กระเด็นอีกแล้ว
え。いけ。
ชิบหายแล้ว
こうすりゃいいのさ。
โอ้ โอ้ติดพิษ อะไรของมึงเนี่ย เย็บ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  เย็บเย็บไม่ให้ไม่เปิดโอกาสนะ โดนพิษไม่เป็นไรต่อให้ มา เย็บเย็บเย็บต่อแล้วเย็บต่อเย็บต่อให้มันรู้เลยว่าเราโหด มาพลังเต็มแล้วเย็บ ไม่ใช่อะไรครับผมจะใช้ท่าไม้ตายด้านล่าง เร็วดิ เออเข้าแล้วมึงเจอ ระยะประชิดเลย
カンピオフォルマ
อืมอืมอืม double damage
新極限アッパー
อืม combo เทพ
極限。
You win combo เทพ มาโชว์โหดโดยเฉพาะไงงานนี้ ผ่านไปเลย ไม่เอาไม่องไม่อ่านแล้ว
家庭教ヒットマンリボーンディーエス。
นี่ chapter ที่สามนะเอาแค่ part แรกสักห้า chapter พอละ ไม่อ่านแล้วไม่อ่านเสียเวลา อะไรเนี่ย ฝึกใช้พลังเลย
君たちを待ってたんだ。
บอลงั้นเหรอ Reborn เหรอ
さあ、僕は君たちの味方だよ。
แล้วสบาย อย่าบอกว่าถึงคิวที่เราจะต้อง battle กับ Reborn นะ ตัน โอ้ นายก็เก่งขึ้นเยอะนะ อ๋อ ถึงเวลา battle แล้วนะ
さあ、始めよう。
ฉันต่อให้นายสองคนเลย ดูถูกเกินเลือด โอ้โห แล้วจะต่อให้สองนี้
戦いは力だけではない。
ดูถูกอะไรเหี้ยโหด โอ้โห มาแล้วโอ้โห มาแล้วคอมโบเทพเลย
行くぜ。
โอ้โห โดนลูกของ โอ้โห เจอ โอ้โห
行くぞ。
คอมโบเทพอ่ะฮะ เออ อย่างนี้
絶対に負けられない。今だな、カンビオフォルマ。
นี่มันรู้กันไปเลย ใครโหด
はあ？
รู้ไปเลย ใครโหด Reborn นะ Reborn ก็ต้องแพ้ รู้เลยเฮ้ยอารมณ์มันขึ้น อารมณ์มันขึ้น นายเก่งขึ้นเยอะเลยนะเซนาโยชิ เออ ได้ปลดล็อกตัวละครด้วยนะ
カテキョヒットマンリボーンディーエス。
chapter ที่สี่แล้วนะ อย่างเร็ว เล่นอย่างเร็ว มาอย่างไว pattern อะไรวะ
絶対負けらんねえ。
มาพร้อมแล้ว โดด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  โอ้โห ช้า โดด โดด
極限
ที่ฝ่ายโดนอติ อ้าว เออ โอ้โห ไม่ให้โอกาสเลย โอ้โห อืม เปิดโอกาสเลยนะ เปิดโอกาสเลยนะ เออ ขึ้นแล้วนะ
行くぞウリカンビオフフレームインフレーション。
เฮ้ยใช้สี่สิบ อืม รู้ไปเลย กูเป็นใครอ่ะ You win
終わったぜ。
โอ้ย เหนื่อยปวดท้องเลยล่ะ โอเคครับคุณผู้ชมครับ chapter สุดท้ายละ เอาไม่จบอ่ะ
お前の相手は俺がするぜ。
ชอบเลยโดนด่า
来ねえなら行くぞ。
รู้ไปเลย ใครเก่ง พ่อสอนมาว่า จะไม่ใช้ดาบปิดชีพ โอ้ย สันดาบก็พอ อือหือ นี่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 โดนโดนอัน ไม่ได้ของ โดนคอมโบเปิดเฟิร์ส โดนลบอีกโดนโดนโดน โดนโดนเออเออเออ โอ้อย่างชอบ
七の方しぶき雨。
อืมไม่เปิดเฟิร์ส โอเค ชนะโดยปริยายนะ เสียงอะไรวะ
カテキョヒットマンリボーンディーエス。
อ่ะ chapter สุดท้ายแล้ว โอเค ผ่านมาเกือบหกนาที
誰だろうと負けない。行く勝負。
覚悟はいい？
やっやっやっそれそれそれ。バカ。
落ちよ。そして眠れ。
ここは私たちの場所。やっやっうまいぞ。負けない。
ชิบหายละติดคิ เลือดแม่งลดใหญ่เลย โอ้ยโดนโดน เราจะใช้อันตีใส่มันรอ เต็มละเต็มละ โอ้ยเชี่ย ของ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 โอ้เฮ้ยโย เดี๋ยวดิ skill เต็มช้ายังวะ ทุบทีเดียวก็ตายแล้วเนี่ย โอ้ยชิบหายเอ้า จบเลยแล้วกันนะงั้น ลาก่อน นะรู้กันอยู่ว่าความสามารถมันคนละชั้นกันนะจ๊ะนะจ๊ะ โอเคครับผมสำหรับ
片手を切っても夢を見よ。
ครับตอนนี้ก็คงต้องลากันก่อน เลยแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย